มาตอนแรกๆเนี่ยโอ้โหแผลเต็มตัว เนื้อตัวมอมแมมแป้งเลอะหน้า <laughs> นะใช่ไหมครับ ร้อยเอกธรรมนัสนี่นะครับมาในช่วงแรกๆเนี่ยนะครับแป้งเลอะหน้า เนื้อตัวมอมแมม มาราคาก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่หรอกครับ ร้อยเอกธรรมนัสนี่เป็นรัฐมนตรีสีเทานะ นะครับสมัยแรกๆมานี่คนยังยี้อยู่นะครับ แต่พอเริ่มมีความหวังว่า จะสามารถ เอาพลเอกประยุทธ์ลงจากตำแหน่งได้เนี่ย ผู้คนก็เลยเริ่มรู้สึกลืมๆนะใช่ไหมครับเริ่มลืมๆแล้วเริ่มมองเห็นว่า อันนี้น่าจะเป็นฮีโร่แล้ว เป็นอัศวินม้าขาว ใช่ไหมที่จะสามารถโค่น พลเอกประยุทธ์ลงได้แล้วเพราะว่า มีข่าวหลุดมาแล้วว่าสี่ชอจะก่อกบฏ เมื่อวานนี้นะมีข่าวใหญ่เนาะ ก็เรื่องของ ที่มีการปลด รัฐมนตรีสองคนนะครับนะ ก็เลย เมื่อวานผมก็นั่งติดตามข่าวแหละ แต่ว่ากระแสข่าวมันก็ มีหลายกระแสนิ่งบ้างไม่นิ่งบ้างนะครับ แต่ก็คิดว่าหลายคนคงพอจะเดาเรื่องราวออกนะครับ วันนี้ผมก็เลย เมื่อคืนก็อารมณ์ดีนะ ที่ เห็นสัญญาณนะเราอาจจะได้มีการเลือกตั้งใหม่ นะครับวันนี้ก็ เรื่องกับการ อะไรนะโหวต รัฐธรรมนูญก็ มี ข่าวข่าวว่านายกโอเคครับ พอโอเควันนี้รัฐธรรมนูญก็ผ่านแก้รัฐธรรมนูญก็ผ่านเรียบร้อยวาระสามนะครับก็ น่าจะเดินหน้าเข้าสู่โหมดของการเลือกตั้ง ทีนี้ร้อยเอกธรรมนัสนี่นะครับ เป็นนักการเมืองซึ่งในอดีตนี่ถามว่า เมื่อตอนเริ่มต้นตั้งพรรคพลังประชารัฐนี่แทบจะ ยังไม่ได้มีบารมีอะไรมากมายนะ ก็ถือเป็นขุนพลหนึ่งในขุนพลแต่ว่าดูแลพื้นที่ภาคเหนือ นะ แต่บารมีก็ยังไม่ได้เบ่งบานสักเท่าไหร่นะครับก็เป็น อดีตสส เป็นอดีตสมาชิกพรรคไทยรักไทยด้วย ร้อยเอกธรรมนัสนี่เป็นยุคไทยรักไทย แล้วก็ ตอนนี้ก็มาร่วมกันก่อตั้งพรรคพลังประชารัฐ แล้วก็ เริ่ม สร้างผลงาน มาตอนแรกๆเนี่ยโอ้โหแผลเต็มตัว เนื้อตัวมอมแมมแป้งเลอะหน้า นะใช่ไหมครับ ร้อยเอกธรรมนัสนี่นะครับมาในช่วงแรกๆเนี่ยนะครับแป้งเลอะหน้า เนื้อตัวมอมแมม มาราคาก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่หรอกครับ แต่อาศัยใจถึง แล้วก็สร้างผลงานสะสมบารมี แล้วก็เริ่มเคลียร์ เคลียร์คดีที่ค้างคานะ จนกระทั่งว่าทำเนื้อตัวสะอาดสะอ้านขึ้น แล้วก็เบ่งบารมี จนกระทั่งก้าวขึ้นมาเป็น ก้าวขึ้นมาเป็นอะไร เป็นเลขาธิการพรรคได้ นะครับจุดนี้แหละครับ ที่ทำให้รู้สึกว่า ถึงเวลาแล้วที่เราจะก้าวขึ้นไปต่อ นะจากคนที่เนื้อตัวมอมแมมนะครับ นะแล้วยังแป้งเลอะหน้า <laughs> นะก้าวขึ้นมาขนาดนี้แล้วฉะนั้น มองไม่มองแค่ สมัยก่อนนี่ครับมองแค่ว่าการเป็นรัฐมนตรียังเป็นเรื่องยากเลยนะ ใช่ไหมครับเพราะว่าเนื้อตัวมอมแมมครับ มีบาดแผลมี ชนักปักหลังแล้วยังมีแป้งเลอะหน้าอีกโอ้ฉะนั้น แค่ก้าวขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีช่วยเนี่ยนะมันก็ยังเหนื่อยสาหัสสากรรจ์แล้วครับ แต่หลังจากที่มีการเคลียร์ กระดงคดีความอะไรนะครับ แล้วก็ ล้างมลทินบางอย่างไปนะครับ แล้วก็ท้ายสุดก้าวขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีช่วย แล้วก็ก้าวขึ้นมาเป็นเลขาธิการพรรคหนึ่ง นะครับ โอเฮงก็เริ่มจับ นะบารมีก็เบ่งบานนะครับก็เริ่มมีราศีนะครับราศีของความเป็นผู้นำนะ ทีนี้ เมื่อคนราศีมันจับแล้วนี่ หลายเรื่องก็ได้ถูกชำระ ก็เริ่มมองไว้ว่าคงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยไม่น่าจะพอแล้ว ก็มองไปไกลนะผมเชื่อว่านะถ้าเกิดไม่เกิดอุบัติเหตุทางการเมืองนี่นะเผลอๆนะ ร้อยเอกธรรมนัสนี่สามารถก้าวขึ้นไปเป็นผู้นำพรรคพลังประชารัฐได้เลยนะ เพราะบารมีมาขนาดนี้นะครับเห็นไหมโค่นโค่นมากี่คนนะครับ กว่าจะมาถึงจุดนี้จากสมาชิกพรรคธรรมดา ใช่ไหมครับเป็นแค่แม่ทัพภาคเหนือ ก้าวสามารถโค่นขึ้นมาจนทั้งก้าวเป็นเลขาธิการพรรค ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะหนึ่งในตองอูเหมือนกันนะครับ เออ แล้วก็เป็นคนที่ ในข่าวทางวงในนะเป็นคนรวบรวมพรรคเล็กนะ เป็นคนที่ เคลียร์กับพรรคเล็กๆเนี่ยในการมาร่วมกันโหวตหนุนให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกได้ นะครับ ก็ถือว่าผลงานเยอะ นะตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นตั้งรัฐบาลเนี่ยถือว่า ในการจะตั้งรัฐบาลให้สำเร็จเนี่ยนะก็เป็นฝีมือของร้อยเอกธรรมนัสนะ ในการที่เปิดฟาร์มลิง นะครับ เพียงแต่ว่า โอเคละ ฝีมือยังไงก็แล้วแต่แต่เนื้อตัวยังมอมแมม นะครับ ก็เลยยังทำให้ไม่สามารถที่จะแจ้งเกิดได้เต็มที่นัก นะครับ แต่ก็ถือว่าไม่ธรรมดา พอเริ่มสะสมบารมีนะครับ อืม นั้นพอหลายๆอย่างมันเริ่มดีขึ้นนะครับ นะ ในช่วงที่เกิดการก่อกบฏนะครับ นะมีข่าวว่า สี่ชอ จะคว่ำ นะจะก่อกบฏ เพื่อจะดัน พลเอกประวิตรขึ้นเป็นนายกนะ นะ คืออย่างน้อยก็เป็นการล้มพลเอกประยุทธ์อ่ะ ประชาชนก็เลยรู้สึกว่า เริ่มลืมลืมไปว่า ร้อยเอกธรรมนัสนี่เป็นรัฐมนตรีสีเทานะ นะครับสมัยแรกๆมานี่คนยังยี้อยู่นะครับ แต่พอเริ่มมีความหวังว่า จะสามารถ เอาพลเอกประยุทธ์ลงจากตำแหน่งได้เนี่ย ผู้คนก็เลยเริ่มรู้สึกลืมๆนะ ใช่ไหมครับเริ่มลืมๆแล้วเริ่มมองเห็นว่า อันนี้น่าจะเป็นฮีโร่แล้ว เป็นอัศวินม้าขาว ใช่ไหมที่จะสามารถโค่น พลเอกประยุทธ์ลงได้แล้วเพราะว่า มีข่าวหลุดมาแล้วว่าสี่ชอจะก่อกบฏ จะไม่ ไม่โหวตให้นายก ไม่ให้นายกไปต่อเนี่ย คนฟังขนาดนี้ก็โอ้โหนะ แม่งก็เกิดความหวังนะยิ่งกว่าแสงสว่างสปอตไลท์ในถ้ำอีกใช่ไหมครับ อยู่ดีเกิดความหวังขึ้นมาเลยเพราะว่า ผู้คนเนี่ยออกมาขับไล่พลเอกประยุทธ์นี่อย่างอย่างยาวนาน ใช่ไหมครับ ขับไล่ยังไงก็โอ้โหนะเด็กออกมาประท้วงกันทุกวันนะม็อบออกมาเต็มคาโมงคาม็อบเต็มไปหมดใช่ไหม ก็ยังทำอะไรบิ๊กตู่ไม่ได้ นั่นการที่มีเกิด กบฏก่อกบฏ ที่จะโค่นนายกประยุทธ์ลงเนี่ย ผู้คนก็ มันก็เหมือนสมัยกำนันสุเทพอ่ะ จริงๆไม่ได้มีราคาหรอก ใช่ไหมแต่ว่าช่วงนั้นมีคนมาขับไล่ รัฐบาลยิ่งลักษณ์ ใช่ไหมแล้วก็ คนก็ไม่เอาด้วย นะครับเพราะว่ามองดูว่า กำนันสุเทพนี่ทำเพื่อตัวเอง มองว่าเป็นการขี้แพ้ชวนตี ใช่ไหม เลือกตั้งยังไงก็สู้ไทยรักไทยเขาไม่ได้ นะครับก็ เลือกตั้งยังไงก็แล้วแต่นะตั้งในค่ายทหารอะไรก็แล้วแต่นะ จนนั่งผลักดันคุณ อภิสิทธิ์ขึ้นเป็นนายกได้สำเร็จเนี่ยแต่ท้ายสุด หลังจากจะเลือกตั้งเสร็จเนี่ย เลือกตั้งครั้งใหม่ก็แพ้อีก พอแพ้รอบนี้คือว่า โอกาสที่จะกลับมาชนะแม่งแทบจะไม่มีแล้ว ก็เลยลาออกแล้วก็ ลงมาเล่นการเมืองข้างถนนตามที่ตัวเองเคยถนัดนะใช่ไหม นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของไอ้กปสเนี่ยนะ นะครับไม่ได้มีอุดมการณ์เหี้ยอะไรหรอก แต่เพียงแต่ว่าสู้เขาไม่ได้ แล้วก็รู้ว่าโอกาสสุดท้ายแล้วที่จะ เอาชนะ นะครับคือไม่มีโอกาสแล้วถ้าถ้าเล่นการเมืองในสภาเนี่ย ไม่มีทางเลยครับ ที่จะชนะ เพื่อไทยได้ ก็เลยเล่นวิชาสารพัดวิชามารน่ะใช่ไหม ไปตั้งเล่นการเมืองซึ่งประชาชนก็รู้ทันไม่เอาด้วย นะคนไม่ได้ชื่นชมนิยมอะไรหรอก นะกำนันเทพนี่มามาลุ่งตอนนี้ไปเอิญเพื่อไทยดันไปพลาด ดันไปเสนอออกพรกสุดซอยนะพรบสุดซอยนั่นแหละ เท่านั้นแหละครับม็อบจุดติดเลยนะ ผู้คนไม่พอใจรัฐบาลเลย ทำแบบนี้มันก็ว่า ไม่สนใจความรู้สึกประชาชนเลยหรือไง ตอนนี้กำนันสุเทพตั้งม็อบเนี่ยไม่มีใครสนใจหรอกหมายังเดินผ่านเลย ใช่ไหม ประท้วงแทบตายก็ไม่มีเลยหรอกแต่พอหลังๆนี่คือ ไอ้ม็อบกำนันสุเทพบรรจุไม่ติดไง รัฐบาลก็ไม่ได้ให้ราคา แต่ก็ยังทำเดินหน้าทำอะไรที่มันฝืนใจกับความรู้สึกกับประชาชนอยู่ ก็เกิดเป็นความสะสม รัฐบาลก็ยังเชื่อมั่นในความเป็นเผด็จการรัฐสภาตัวเองอยู่ว่า ตัวเองเป็นรัฐบาลยังไงก็ทำอะไรก็ทำได้ มีเสียงในมือในสภาเยอะกว่า ไม่จำเป็นต้องแคร์ ประชาชนใช่ไหมครับนั่นแหละครับมันเลยทำให้ม็อบจุดติด ผู้คนออกไปมากมายวันนั้นน่ะไม่ได้ไปเพราะศรัทธาในตัวกำนันสุเทพเลยนะ แต่ไปเพราะไม่พอใจรัฐบาลครับ นะต้องแยกให้ออกนะ ดังนั้นหลายคนยังไปมองว่าไอ้คนที่ไปชุมนุมวันนั้นเป็นสาวก เทพเทือกคนละเรื่อง คนละเรื่อง นะครับ คนไทยนะที่ออกไปกันนั้นเพราะว่าเขาไม่พอใจรัฐบาล และเผอิญมันมีม็อบอยู่แล้วนะ มันมีโจรกำลังจะปล้นโจรเนี่ย ก็เลยไปผสมโรงกับโจรนั่นเอง ไม่ได้มีความศรัทธาอะไรในเทพเทือกหรอกครับจะบอกให้ เออใช่ไหมรอบนี้ก็เหมือนกันครับ ผู้คนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ศรัทธาของท่านผู้กองธรรมนัสเท่าไหร่หรอก ใช่ไหมก็ยังมีรัฐมนตรีสีเทาก็มีเรื่องของคำครหาเรื่องแป้งเรื่องอะไรใช่ไหมครับ เรื่องคดีความต่างๆเรื่องวุฒิการศึกษาอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับฉะนั้น การที่จะขึ้นมาเนี่ย ผู้คนก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้ว คือใจอยากจะล้มรัฐบาลชุดนี้อยู่แล้วแหละครับแต่มันล้มไม่ได้ไง พยายามจะล้มกันสารพัดสารเพทั้งมอคามงคาม็อบ ใช่ไหม ทั้งทะลุฟ้าทะลุดิน ทะลุแก๊ส ล่าสุดนี่ถึงขนาด สามแยกตาลีบันไปแล้วใช่ไหมครับ ก็ทำอะไรรัฐบาลชุดนี้ไม่ได้ แล้วทั้งรัฐบาลน่ะไม่มีใครเอาสักพรรค ชาวบ้านไม่เคยมีใครคิดจะเอาอยู่แล้ว ใช่ไหม มีแต่จะขับไล่มีแต่จะล้ม แต่ว่าลำพังเสียงของประชาชนเนี่ยเสียงของเยาวชนเสียงของ อะไรนะ สามนิ้วเนี่ย นะครับ มันทำอะไรรัฐบาลไม่ได้ นะเพราะเอิญมีข่าวเรื่องการก่อกบฏนี่แหละ มันก็หลักการเดียวกันเลยการเกิดขึ้นของความหวังของประชาชน ในการจะล้มรัฐบาล โอ้ย อากาศแม่งฝนอย่างนี้ขออนุญาตอัดยากัน